อีตาอีตา อ้าว
ไงตัวเนี่ย
โอ้
สวยครับ
หืม หลุดหรือเปล่า เรียบร้อย
โอ้ ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
สายกระหมอก
โอ้
โอ้ยบ่ดิ้นว่ามันนี่ฮะ
เก็บย่างกายตัว โอ้ ตัวบักใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสู่แจงโลกเด้อ สายป่าชาแนลครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ออกมาหาเลาะใส่เบ็ดเก่าครับ
มื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อครับมื้อนี้ เหยื่อกับแกล้ม
มื้อนี้เปลี่ยนสูตรใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เซียนเฮาครับเนี่ย
เปลี่ยนเหยื่อใหม่ น้ำท่วมมื้อนี้ ช่วงนี้
ครับ น้ำท่วม หมึกแห้งเด้อมื้อนี้เด้อ เซียนวิทย์ครับ อีพ่อเมียเอ้ย น้ำขึ้นแล้ว กับหอยเด้อ มาประชันกันว่าได้สิหมานกันครับ
แก้มกัน
เอายาวเลยบาดเนี่ย ลงไปแล้วหลังหนึ่ง ลุ้นกันครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่ง
งานลม น้ำท่วมก็ปลาหมึกใส่กันได้
ตัวใหญ่ๆ ไข่พร้อมเด้อ เมียเอ้ย บรรยากาศครับ ฝนกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย ทางดีๆ เป็นเปลี่ยน ไปสุดเก่าแล้วครับ สุดหมาน สุดอื่นบ่หมาน
หากิน
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย อีกฝั่งหนึ่งก็ไปใส่เนี่ยก็ไส้เดือน ขี้กระเดียนครับ เอาปะทะกันเบิ่งมื้อนี้ โอ้ หักแล้วเว้ย นี่ล่ะ หลังนี่ล่ะสิหมานนะ น้ำก็ดีดีครับมื้อนี้ เต็มไฮ่นาอาญะเลย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นกันเด้อ หมานบ่หมานเด้อ อ๋อพี่น้อง ยามกลับยามกลับครับ
หลุมเบิ้ง
ใส่หัวหาแต่เลี้ยว
จะปลายังได้บ่
ยังอู้อู้
คอ
อู้ เอาได้การแล้ว
ยังวะ
เงียปลาหมึกวะอันนี้เงียปลาหมึกหรือเงียยัง
ปลาหมึกปลาหมึก นั่นใส่
เรียบร้อยแต้มแรกครับแต้มแรก
ใส่สวย ใส่สวยใส่สวย
นี่แต้มแรกครับ
สวย
ได้การเลยเอา เดี๋ยวมายามกันครับอีกรอบนึง ลองเลยยามรอบแรก พี่
เป็นตาบักน้ำ
<laughs> เดี๋ยวแนวเติมพลัง <laughs> โอ้แนวสวงคือเดี๋ยววะ เสี้ยนนม
หาไต่แม่งกินนุ่นเด้ครับมื้อนี้
เอามาลุ้นกันครับสีได้ปะ
ยามเบ็ดเขาเจ้าเพิ่นเด้ อิหยัง
ได้ยังว่าแต่มันตีงเอาเบิด
มีชิม เอาโหลดมาจะมีเลียด หอยมีเลียดไหม หนีที่อิหยังอุ้ยผมลืมบ่มาเนาะ
เอากระโปรงเอา
เออมา
ทำงานด้วย เดี๋ยวนะ
มันดีแถวนี้บ่
ไปนะ
ไป
เอา
งานเขาแล้วงานเขาแล้วเบียดเอาลงดู
เอาทำงานแล้วทำงานแล้ว
ไหน โค้งของหลวงนี่เลย
มีมึงยี่ผัวเมียไอ้
จำ
โอ้ลูกเสียบ
อู้ เอา
เอาถืออาวุธไว้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไอ้บัก โอ้เบ็ดสิหักเว้ย
ปืด
โอ้ปลาไหลไง
อู้
โอ้บักไงเลย
ใส่ใส่
ปลาไหลบักไงปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลหรือเอียน
ชม
โอ้เอา
อือ
เฮ้ยโอ้ยเต็มเลยครับ
ตายดิ ตายออกแอนเส้น หันใจบ่ออก
เนี่ยหลังนี่ปลาอีหื้อเลยเนี่ย ปลาหมึกทำงานเหรอครับ
ปลาหมึกจังได๋ปลาไหล
ตายแอนเส้น
<laughs>
เนี่ยปลาหมึกเดี๋ยวมาบ่น่ะ
เนี่ยปลาหมึก บัว
นั่นมันตัวปลาไหลแล้วบัดนี้
โอ้ย จับซามูไร
เตรียมสองเตรียมสอง
ตายที่อินเนาะ โอ้
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แจ๋วแบบนี้
ตายแอนเส้น
จิตเวชระวังดิ้น
เออจมน้ำตาย หันใจบ่ออก
เจ๊บอกแล้ว ลอยกินในย่ามไหนวะ เอาเก็บปลาก่อนครับบานเนี่ย
มันครีมมันบ่ นี่ครับป่ะนี่จมเลยนี่มาเบียดขั้นเบ็ดนี่
จมเลยบ่ ใส่ใส่ใส่ โอ
ขั้นเบ็ดนู่นแค่โค้งเลยมาเอาป่ะ นี่ขั้นเบ็ดนี่
ปลาไหลปลาไหลตัวเนี้ย
บอกให้บอกให้ มันบอกให้ ใช่ละขั้นเบ็ดละ
ผัวเมียเอ้ย
ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
ปลาไหลครับ
อู้
โอ้ยไว
อยู่เนาะ
เนี่ย
ไกลเลย โอ้เศร้า
โอ้ย
มันดิ้นบางแรงบ่วะ
รักแดงอีกแล้ว
หัวแดงหัวแดง
ยังแต่บ่หอยโอ้ไปหื้อ ไปมึกโอ้เสียดายปลาไหลแท้
เอาบ่เนี่ยกี่เดียนเนาะ
ผมว่าใส่ปลาหมึกแท้นั่นแหละ กี่ดีวะ
ลองมือหลังเนาะ
กี่ดีลองมึง เสียกินจนเสีย
เอาบาทเนี่ย
กินจนจม
เอาลุ้นกันต่อครับ
เอานั่นก็แม่นนั่นก็แม่น
เฮ้ย เอา
ดำยิบเลยคุณน่ะ
อีพอเมียไอ้
นี่ก็แม่น ไหนวะ เฮ้ย
โอ้คุณน่ะ
ดูวะ
เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปรับ
คันมัน
สุดแล้ว
เสี้ยนสูบแต่ยาย
ไหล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 
ไหลเอียน
เลี้ยนมือปลาไหล อู้
ตายตายตาย พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวต้มแล้วห้อง โอ้ย
หอย
ไหล
ท่านตายดีกำลังเงา
โอ้ดีพออื่นนะ
อืม
ยึดดวงนี้เลย
เดี๋ยว
15
นี่
เอาไปนี่รุ่นตัวครับ
จำนี้ไปนั่นแหละ
เอา เอาอีกแล้วครับ
เฮ้ยบาทเนี่ย
พี่น้อง
จำนี้ไปพี่น้อง
อู้
รักแดงรักแดง
หัวแดงทำงานอีกแล้ว โอ้
คือหลุดดู
กำลังอม
ไป
เบ็ดบุคุ้มบ่
หมดกันละวันมาเสียดาย
เอารุ่นรุ่นรุ่น โอ้เสียแล้วเสียแล้วเอา
เสียอีกแล้วครับพี่น้องครับ
เสีย
เนี่ยเนาะบาทนี่เนาะ
เหียหอยเหียหอยปลาคอเถี่ยวะ อู้ อู้
เบิ่งก่อน
ปลาช่อนใหญ่โวลาย
มาคำปวดว่าวะ
ปลาดูวะ หื
อุ้มขึ้นมาเลย
ใส่ละบาทเนี่ย
มาคำโพดเฮา
โอ
โอ้ย
้
มาคำโพดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตักไปทำงานเลยเว้ย
อ๋อ
ตักอยู่ก็ทำได้เห็นงา นี่เด้อคือท่านมันตักหอยอยู่ไอ้นี่ก่อน
มึงซื้อทัดบ่
เอา
มึง
อีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
อยู่วะ
จมรีบ
นี่
จำรีบ มีมึงมีมึง
อยู่วะเนาะวะเนี่ย โอ้ปลาไหลแท้ๆเลย
ปลาไหลบ่
คือบ่เห็นบาดเนี่ย
โอ้ขั้นโกงด้วยคนนะ
โอ้เกี่ยวกับหูเลย
เอาหูวะ
บ่เห็นซ้ำ
ป้าดึงขาดึงเนี่ย
โอ้ยบักใหญ่ตัวนี้
บัว
อยู่
โอ้
ไหน
ใส่รุ่นกันครับรุ่นกัน
โอ้โห
คือตักมาตักจังหวะนั้น
ท่านตายสันเนี้ย
ไม่ตักวะ
มันตักได้
จะตักกับหอยอะไร
โอ้ อีพ่อเมียดิ
ใส่ยุกันเนี่ย
ท่านตายอยู่ ขาดตัวน้อยฮะนี่
ตัวอะไรอ่ะ
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
เอาใส่นี่ โอ้เขามิ่นเด้ เขามิ่นเด้ โอ้ไปกับก่อน
โอ้มันเกี่ยวหญ้า
ตัดแหน สัญชาตญาณ
โอ้ยเวียน
แนวตักไปใส่แนวตักอ่ะ
เดี๋ยวเย็นเย็น
คอพร้อมตักไอ้ตัก
เอาเรียบร้อยครับ
สายเสียว
เอาล้างในนี่กินมาได้ไหมเดี๋ยวไปล้างคุณครับ ใส่
เมียมันขึ้นหอดพี่ เมียมันขึ้นหอด
อู้ หายอีกแล้ว อีพ่อเมียดิ
อยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่
เห็นป่ะ มันยังอยู่เดียวหัน
เอาครับ
มาครับหลังนี้ครับมาลุ้นกันครับหลังนี้
โอ้ย
หยุด โอ้ บักใหญ่เลย อีตักหลุด
เดี๋ยว
อีตัก ว้าว อีพ่อแม่เกือบ้หลุด
เอ ยครับบักไงครับบักไงครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อี เงียเงียปลาหมึกครับทำงานเงียปลาหมึกทำงานครับ
อีพ่อแม่เกือบหลุดวะน้อยเดียว
เออ ไม่เดียว ปลาหมึกทำงานครับปลาหมึกทำงาน
คือใส่งานเราแต่เนี่ยแนวตักเนี่ย
หอดใช่ปะหอดเสาบ่
เออ
เดี๋ยวถ่ายกัน
อ๋อ น้อยเดียว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอีกหน่อยนึง ต้มครับไม่ต้มแล้วมันนี่
เออต้มแล้ว
โอ้ถามว่าแต่เป็นหลายหลายเติบอยู่
เรียบร้อยแล้วครับยามเบิดแล้ว เดี๋ยวสิมาอีกรอบไหมครับ
เอาที่เอาไปก่อน
ผลงานเดี๋ยวใครไปเบิ่งกันครับถึงโคกกัน เดี๋ยวไปเฮ็ดกินกัน
ไม่ดอก อยู่ไม่ขั้น
เนี่ยครับผมผลงานเรารอบแรก ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาไหลสาม
เอาเลยเด้ว่ากันเลย
ปลาไหลสองตัวเอียนตัวหนึ่ง
สามตัว
<laughs> ปลาไหลสองเนี่ยเอียนตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้เอียนนี่ไอ้ซุ่มนี่ปลาไหล ปลาคอน้อย ปลาเค็งครับ เอาเห็ดแนวกินตัวบาทเนี่ย ต้มเอียนกินครับบาทเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
ต้มเปียดต้มเปียด
ต้องแท็กแท็กก่อนเพิ่มก่อนเพิ่มก่อน
โอ้เขียนก่อน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เอ้ยแท็กเปลี่ยนมัน
เออลง ถามว่าเสียบต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ นี่ เบิดเมือง เอาบาทนี่ลงหมอเลยครับ อีพ่อเมียเอ้ย น้ำเดือดแล้วเหรอ ไปลงไป การนะครับ
สายใจเลยตัวเอาหินตัว ไข่ต้องอีก
เอาบาทนี้ได้การนะครับ ใส่ไปเลย สูตรนี้พอเสียบต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยโอ้เต้นแล้วโอ้ ขังมันนี่วันบาทเนี่ย เอาครับได้การแล้วบาทเนี่ย หัวหัน โอ้ เมียมึง
พอพอพอ
<laughs> ขาวเปื้อนๆเลยวะ รสดีรสดี
มันบ่นั่น
บ่เสียบก็ลองเบิ่งวะ
แซ่บดอกโควิดเต้นมา
เห็นได้บาทเนี่ย
เอาหน้ามาให้มีไว้
เจียวครับเจียว
เฮ็ดจังหน่อย
เอา
ลูกโดด
โอ้ยเกือบ
ต้มกล้องบ่
ได้สองโบกนี่คือวิ่นเลยวะ เอาบาทนี่
มันจะผีเปียกด้วย
เอาปลา มักไปยังแล้วเอียนน่ะพี่เปียกอ่ะขี้หอดเด้
มันมีตาป่ะเนี่ย
ซีมึงนู้บาทเนี่ย
บอกให้เนี่ย
ลงมาแล้ว กินรวด มันนั่ง
เอาเด็กการนะครับบาทเนี่ย
กันให้สมหัวมันเป็นยังไงเนาะ แล้วเปลี่ยน สมหัวสมพัน
ได้การเราได้การเราใส่ผักเลย
ไอ้กูเงินนะ
ต้มปลาแหละเจ้าแซ่บเลยเหรอ
ใส่ผักใส่ผัก เอ้ย พ่อเมียเอ้ย
ไปตู้
ผักอีตู
นี่ เออพานกกูล่ะ กินเขาได้ทุกเกียร
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาดิเขาเด้อเขาเด้อ
โอ้กูนะ
ไม่เขากู
ไม่เขาไม่ขึ้นรถ เดี๋ยว
ออมนกครับนกมะสาบชนิด
นกกระปูดนกกระปูด เอาไปเฮ้ยผมเห็นนกเอียงพวก รถเลย
นี่ครับนายพรานเนาะ
บอกเลยว่าบ่ได้พยายามคนเดียว
มาเด้อ
เติมพลังก่อน เสี้ยนหนุ่ม ใส่ไว้ลังหนึงเนี่ยถ้าถือเขาจะว่าขี่นะ อัน
ใส่ไว้หลังหนึ่ง บักหลังหนึ่งเลยบ่
เงี้ยเขียด
ขี่สามมือเนี่ยนะ
ก็ได้ขี่อยู่ดอก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ผมเย็นเข้ามาเนี่ยเดี๋ยว
เขาใส่ ไปสิใส่บ้านไม่ได้ มันขึ้นมาหรอบ่ จัก
เอาครับผมอันนี้รอบสองเด้อมายามรอบสอง เป็นยังไงมาลุ้นกันครับ หลังเรียกนี่กิ๊ก เอาพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้ว เมียมึง ผมเลยวะ กูนะ ใต้ขี้ดินกูนะเมียมึงตัวเก่าตัวเก่ามันที่มันหลุดไปตัวนี้แหละ
เสียนบ่ยังบ่ โอ้ยบ่อยู่ซ้ำ
โอ้ย แสดงมันหลุดวีซ่าแล้วสองเทียแล้วตัวเนี้ย
มา
บ่คอ
เอาบานี่เอา
โอ้ยครับตัวนี้ครับผมพอได้ครับ
แนวตักแนวตักแนวตัก
กูบอกไงอยู่ตัวเนี่ย
โอ้
ใส่สวยครับใส่สวย
พี่พ่อเมียเอ้ย
บ่เนาะ
มันใหญ่ตัวลาย เอาเขาในถุงมันเลย
จำได้ด้วยตัวเนี่ย
โอ้คุณน่ะกินหอยบ่
ไอเบ็ด เอาเขาในถุงมันเลย
กินอิหยัง หอย อืม
นี่เอาปลาหมึกมาใส่
น้ำผมนี่
มีบ่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ปลาบ่ไอเบ็ดไอเบ็ด ไอเบ็ดปลาบ่
เอาเด็กการเฮา ไปตัวบาดนี้
เดี๋ยวหมึกหูไหม
เอาครับคุณน่ะ อีปอยไม่ขั้นเบียดบ่นะ อมน้ำเลย หือโอ
ไปแล้ว
้ยปลาไหลแท้ๆ
อะไรเนี่ย มันหมุนไปเลย
มันบ่ค่อยใหญ่ดิ
มันมึงมา
โอ้ได้การแล้วครับเอาอีกแล้วอีกแล้ว เตะ
ตัวหาเร็วอ่ะ
เตะ เตะ
โอ
โอ้้ยปลาไหลอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
คือหลุดว่ะ เบ็ดมันใหญ่
มันว่าไง มันบ่เข้าปากกัน
ใหญ่โหดบ่
อีปอเมีย หลายตัวเลยด้วยเนี่ย เอาแล้ว หืมคุณน่ะคุณน่ะ
กำลังงามกำลังงาม
ปะคอ
นี่เขียดจำรีบเลย
ไม่เขียด
หืม รุดหรือเปล่า เรียบร้อย
เขียนบ่เนี่ย
เมื่อแล้วเขียด
สองแต้มครับรอบนี้
กอตา
เวียดเส้นนี้ก่อนอะไรยังปวดหัว
เรียบร้อย
มันละบ่เฮีย
เอาครับพี่น้องครับ เศร้าแล้ว ยามเบ็ดก้อนบาทเนี่ย เป็นได้คือบ่เฮา
เรื่อย
เดี๋ยวหลังได้สีท้ายให้เบิ่งเด้อ
เอาละครับเบิ้งลุ้นกันครับลุ้นกัน
เอาครับ
อย่างงี้เท่าไหร่
อีพอเมียไอ้เดี๋ยวล่ะ
ยุ่มยาบยุ่มยาบอยู่
เฮ้อเฮ้อ
ยังล่ะ
เฮ้อ
ตกใจเบิด เอาครับใส่ป่นบ่โอ้ยใส่ป่นครับใส่ป่น
เฮ้อ ทำงานแล้วทำงานแล้ว
อ๋อใส่ป่น
มีปลาใหญ่เนี่ยค่ะตัว จำลิฟครับโอ้พี่น้องครับ จำลิฟ
เอาไปต่อได้แล้วแต้มหนึ่งครับตอนเช้า
นี่ทำไมเครื่องหน่อยจะเป็นครับ
เอี่ยง
เอาละครับมาเบิ่งกันครับเบิ่งกัน
มันคือเป็นจั่งซั้น
เงียนขึ้นมาถึงปลาคอแท้ละตัวนี้ นั่นละโอ
โอ้ย้เรียบร้อย
ยตายก็มองครับพี่น้อง
ตาย
ใจเรียบมาเนี่ย
อ่อนก็บ่ได้ดิ้น
ไม่ได้ลุ่นเลยไม่ตื่นเลย ตายไม่ไหม้นะตัวนี้
แต้มสอง
เงียหลุดมันเพิ่งเหมือนเมียนรถ
อยู่นี่แล้วเนี่ยขั้นมันเนี่ย ขั้นนี้เออ เห็นบ่ หึ เบ็ดเสีย อยู่พุ่นบ่ อยู่นี่นะวะ นี่แม่ขั้นเบ็ดแม่นี่นะ
อ๋อ
โอ้
โอ้เจ้าหัว
อีพ่อเมียเอ้ย
รู้ไปหรือเปล่า
หึ
โอ้
หลุดบ่โอ้
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลตายก็มอง
ปลาไหล โอ้
โอ้ยบ่ดินว่ามันนี่ยังฮะ
เก็บยางกายตัวโอ้ตัวบักใหญ่ปะ
โอ้ไง
ปื๊ด
จังเลยตัวนี้
ผัดคือเสียบเนาะ
เฮ้ยเจ็บมา
เออ
จังนะครับ
ยาวอาลาดวะ
โอ้ไงครับ
โอ้
ไงเอามา
เนาะ
ขั้นเบ็ดหัว อ๋อมา
เอาบาทนี่หลังสุดท้ายแล้ว
นี่หรอ
เนี่ยเฮ้ย
เสียมา ครับเสียมาครับเป็ดเสียบาท
โอ้ หืม
หลังใส่ครับเป็ดเสียมาลุ้นกัน
ทางใดเนาะ
นี่ขั้นกูหูลงมันวะโมเมน ถือไว้
ทางใดวะ หืม
เดี๋ยวว่าเป็ดอันนี้ เอานี่ครับนี่เห็นแล้วครับเห็นขั้นแล้วครับ
เอา
น้ำ ผมตายห้างกันสิ
โอ้โกงเลยวะ
เงียบมาเลย
เอาเอา เอา ปลาไหลบ่ ดึงเขาหู้ติ
มันหลุดจะบ่
ปาด
โอ้ยหลุดครับโอ้
โอ้ยรถโอ้ย
ยบุญนะ เกี่ยวครับเกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวลมอุ่มเลยวะ
โอ้เสียดายเลย โอ้ยหลังไทยครับสิมันครับประมาณ
เบิดแล้ว ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผลงานเฮามื้อนี้
ยอดสุทธิยอดสุทธิ
คุณนะ
ตอนจบบ่
อีพ่อเมียเอ้ย คุณนะสิต้มอยู่ครับ เดี๋ยวผ่านผ่านผ่าน ฝากซับตะไคร้ไลค์แชร์ด้วยครับเด้อ พอกันไม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ ครับนายพัน กับทีมงานเฮา